หนูหยอกกันเฉยๆค่ะ ไม่ไม่เอาจริงชาบู ชาบูไม่เอาจริงครับลูก ชาบูช่วงนี้อารมณ์ไม่ดี ช่วงนี้จะอารมณ์ไม่ดีค่ะ เขาไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่ และตอนนี้ดุร้าย ชอบกินแต่ของสิ่งมีชีวิตอะตอนช่วงนี้ดุร้าย ใช่ไหม เนี่ยไม่ค่อยจะสมบูรณ์ช่วงนี้ค่ะ หน้าแหลมเลยอะปกติเขาเขาจะไม่เป็นอย่างนี้ แต่แต่ไปหาหมอแล้วก็ไม่มีอะไร อาจจะเป็นภาวะบางช่วง ม้าก็เต็มที่แล้วนะหนูเนาะทุกอย่างที่ม้าควรจะทำหนูก็ทำให้ม้าก็ทำให้หนูแล้วอะ โอเค หนูลดหนูลดการกินสิ่งมีชีวิตหน่อยก็จะดีนะคะ จะได้จะได้ เอจะได้แข็งแรงเนาะ หรือว่าเป็นธรรมชาติเขาไม่รู้นะคะ เพราะแมวจริงๆแล้วเขาก็ เขาก็จะกิน นี่นี่นี่ ไมกี้แอบอยู่ในนี้ค่ะ <laughs> ไมกี้แอบชาบู นี่แม่ชาบูลงไปในโอ่งแล้วค่ะ จะขึ้นได้ไหมลูกลงไปอ่ะ ชาบูแบบบอกไม่มีปัญหา จิบจิบมากเรื่องลงในโอ่ง ไมกี้ไมกี้ออกไปไกลๆก่อนไปพี่ชาบูมาอารมณ์ไม่ดี นี่กระโดดขึ้นมาละ แน่แน่แน่หยอกกันนะหยอกกันนะอย่าเอาจริงขอร้อง ตอนนี้ชาบูอารมณ์ไม่ค่อยดีค่ะ ต้องระวัง นุชก็ต้องระวังตัวเหมือนกัน ขี้เกียจไปฉีดยาโรงพยาบาล เราเราฉีดพิษสุนัขบ้าให้เขาทุกตัวค่ะ แต่ถ้าเราเราโดน เขาข่วนเมื่อไหร่ ถ้าบาดแผลไม่น่าไว้วางใจเขาต้องไปโรงพยาบาล คนก็ต้องต้องไปฉีด ต่างหาก